กระต่ายพรรณนิภาเผยภาพหาดูยากในวันที่คุณแม่เฝ้าคลอดลูกชาย โมเมนต์สุดอบอุ่นหัวใจ ในวันแม่แห่งชาติ โดยล่าสุดทางด้านกระต่ายพรรณนิภาได้มีการเผยภาพใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ซึ่งได้มีการระบุข้อความซึ้งๆเอาไว้ ว่าหนูคือคนที่โชคดีที่สุด ที่มีแม่อยู่ในด้วยทุกช่วงเวลาของชีวิต สิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิต คือการมีแม่อยู่ด้วยและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการอยู่ในโลกใบนี้ โดยไม่มีแม่ วันแม่ปีนี้ได้เป็นคุณยายแล้วนะ เลี้ยงหลานทั้งวันทั้งคืนเลย ขอบคุณที่ดูแลหนูตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงวันนี้ หนูเข้าใจและสัมผัสได้ว่าแม่รักหนูแค่ไหน ขอบคุณพระเจ้า ที่ส่งหนูมาเป็นลูกแม่นะ สุขสันต์วันแม่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งหลังจากนั้นเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบอย่างมากมายจนเธอนั้นได้เข้ามาตอบกลับชาวเน็ตว่าแม่สอนหนูดี และเตือนหนูทุกเรื่องค่ะ ไม่มีแม่คนไหนที่จะให้ลูกทำในสิ่งที่ผิด แต่ขึ้นอยู่ว่าลูกนั้นฟังและทำตามหรือเปล่า ถ้าจะด่าด่าหนูค่ะ ไม่ต้องลามไปถึงแม่ นั่นเองล่ะค่ะ